It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you.
เราไม่แน่ใจว่าเราเอารถลงมาได้หรือเปล่าเราก็ลงไปตามลูกศรเขาบอกว่า
เนี่ยที่บอกเนี่ยมอมาเตเนี่ยใช่ป่ะ
บ้านถ้ำเสือเชิญทางนี้นะคะ
โอ้ไม่ร้อยโยนเลยนะใช่ป่ะ
แล้วรถ
ไม่ร้อยโอนเลยนะ
พวกเราอยู่ตรงโอ้ไม่น่าใช่แล้วเขาบอกโฮมสเตย์ของเขามี มีอะไรนะมีที่ไม่มีที่พักที่พักมีที่เดียว
ถามโทรถามชื่อโอนดิ
ถึงแล้วนะคะเราก็ จอดลงทะเบียนก่อนนะคะว่าเรามากี่คนนะคะ ไปค่ะ
ผมผมคิดว่าพอลงปุ๊บ ไม่ใช่แล้ว นี่ไงรถแม่งจอดเนี่ย เหี้ย ไปร้านนู้น
เราเจอพวกเราแล้วพวกเราจอดตรงนี้ไง พวกเราจอดอยู่นี่
ออกให้กางเต็นท์ก่อนแล้วก็รถขึ้น
เพื่อนอ้อน
บ้านไม่ทางบ้านมันอะไร
มีบ้านพักนะคะที่นี่ที่สอบถามมามีหลังเดียว และนี่นะคะก็คือบรรยากาศภายใน โฮมสเตย์บ้านถ้ำเสือนะคะก็จะมีมุม private นะคะร้านกาแฟนะคะมินิมอลเลยนะคะก็คือสามารถสั่งกาแฟได้นั่งชิลๆนะคะบรรยากาศก็ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่นะคะเหมาะกับ ช่วงนี้มากๆนะคะห่างไกลผู้คนนะคะแนะนำนะคะถ้ายังไม่มีที่มานะคะก็โฮมสเตย์บ้านถ้ำเสือนะคะ ค่ากางเต็นท์นะคะก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เสือ
กระเพาะขี้กระเพาะขี้
นะคะ <laughs> ก็ วันนี้ก็จะพาเจ้าสองลิงนี้มาเล่นน้ำกันที่แก่งกระจานนะคะทริปนี้บอกได้เลยว่าเป็นทริปที่
ไม่เล่น
ฉุกเฉินมากๆเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะคะเราออกจากกรุงเทพนะคะประมาณบ่ายโมงครึ่ง
หนูไม่เล่น ไม่ต้องกลับมาแล้ว
สามโมงนิดๆนะคะสามโมงนิดๆเราก็อยู่ที่แก่งกระจานกันแล้วนะคะเรามาอยู่แล้วก็มาพักผ่อนที่นี่
ไม่ต้องมาอยู่แล้วนะแม่
หนึ่งคืนนะคะ เราพักกันนะคะวันนี้เรามากัน นอนเต็นท์นะคะไม่ได้มีบ้านพักอะไรนะคะเพราะว่าเราไม่ได้จองอะไรมาเลยเราก็เตรียมแค่เต็นท์มานอนอย่างเดียวนะคะเราก็ไปดูกันนะว่าสถานที่จะน่าเล่นน้ำแค่ไหนน้ำใสมากแค่ไหนน้ำใสไหม
น้ำใส แต่มีตัวอะไรก็ไม่รู้กัดมา
เอาแล้วหนูเห็นได้ไงน้ำใสยังไปไม่ถึงรู้ได้ไงน้ำใส
หนูเลยเห็น
<laughs> ก็ไปดูนะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะ ใสจริงไหม ไปเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือน้ำนะคะที่ถูกปล่อยจากเขื่อนแก่งกระจานนะคะ ซึ่งไหลผ่านมาตรงโฮมสเตย์บ้านถ้ำเสือที่เราพักกันอยู่นะคะ น้ำค่อนข้างที่จะใสมากๆ และที่สำคัญคือน้ำเชี่ยวนะคะ น้ำไหลแรงมากนะคะ ถ้ามีบุตรหลานควรอยู่อย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะน้ำค่อนข้างไหลแรงจริงๆค่ะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I know that it's a gamble to put your heart in my hands. But if you give me just a little time, I show you something you never had, never had. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back.